เขียนให้เฮาแม่ก็เบื่อจะเขียนเนาะ
เขียนนะแม่สิบอกสระมันใช่
แม่ก็เบื่อ
จังเป็นติ
แม่ก็เบื่อเฮ็ดได
จังเป็นติ
แม่งกะสระเอสองโต
แม่สองตัว
เขียนลองเบิ้ง
แล้วก็ตัวงอเนาะ
แม่น สระเอสองโตแล้วก็ใส่ตัวงอ
ว่าเราบ่จักตัวงอเราก็ยังจึก
นี่สองตัว
แม่น
โอ้ยาตั้งแต่สิใดเนาะตั้งเท่าใดปี
แล้วก็ตัวมอแมวบัดนี้แมงได้ว่าสระเอมอแมงเด้แบบนั้นแหละ
นี่บ่
เฮานี่ก็ยังลืมบ่แม่นง่ายใด
สระกอกะบัดนี้ตัวกอไก่ก่อน
จ้ะ
สระเอบัดนี้ สระเอ
อืม
ตัวบอ ตัวอ สระอือทั้งเทิง ไม่โท โอ้เก่งได้อ่านเบิ่งบัดนี้
แม่ก็เบื่อ
ถูกต้อง ต้องเก่งเก่ง โอ้พี่น้องไปเฮ้ย เป็นเวิร์ด
งามงาม งาม
สมพ่อจังว่าเพิ่นเฮียนแต่ก่อนน่ะได้แต่หมักซิบหมักซิบเนาะ
อันนี้ก็วาดแบบนั่นไปซื่อเนาะแบบบ่ได้ใส่แต่งสีระบายสีอิหยังมันก็ มันล่มลงแล้ว <laughs> บ่เห็น
อันใด
เจี้ยแล้ว
ลูกเลยลูก
<laughs> งามมะลีนี่มาเมื่อหน้าถ้าได้มีโอกาสมาสิเอาสีเสาสีมาให้เนาะ
โซซีอะ
คักๆอันนี้ ให้มักซิบไปเลย
คลิปเนาะ
โอเค
จะไปหาคลิปเขาเขียนมาคลิปได้ถือว่าเรื่องคลิปมานะ
กวดให้ในครูได้กวดให้ในครูไม่ได้ใส่ให้ คะแนนน่ะ
เด้ เอาเพิ่นก็เป็นครูเด้
อืม
โอเคเนาะ
โอเค
ไว้ระบายลิ้น
สิบบ่นี่ มักซิบแล้วนี่นะ
ใครดอกบ่มีเด็กน้อยเด็กน้อยยังว่าเขาญาติเด็กลิ้นนำ
ในลายชิ้นเท่าไหร่
เซ็นมึง เซ็นเอาเงินนะ ต้องเซ็นคือเก่าตลอดได้เลยเซ็น
ไปธนาคารเซ็นบ่ถูกก็บ่ได้เงินเด้
เซ็นบ่ถือบ่ได้เงินเด้อไปธนาคาร โอเคเนาะ
โอเค
เฮามาโดนได้สิได้กลับปะเลยเด้อ เด้อ
ไปดี
เอาไว้อันนี้นะเจ้าอยากเขียนหนังสืออยากเขียนอิหยังก็เขียน รักษาไว้ อันนี้นั่นอยากอ่านก็อ่านมันมีนิทานอีหยังหลายอยู่หักมาถ้าได้มาเถอะหนาจะเอาปึ้มนิทานให้อ่านอันนี้มันเป็นปึ้มภาษาลาวของป.5 นี่ เฮียนยังบ่ทันฮอด เจ้าของเฮียนฮอดของป.3แต่ก่อนเนาะ
อืมลงมาหาวันนี้
เออเพิ่นฮอดของป.5เลยบัดนี้ <laughs> ถามเลยบ่ต้องเฮียนป.4นะ
ฝีมือผ่านแล้วส่ำนี้น่ะ
ผ่านแล้วสำนี้นะ
หนังสือก็งามอยู่
เก่งๆสุดยอดเลย
พอได้เงินหน่อย
<laughs> เอ้ยบ่มีเงินเสียบ่เด้
ซื้อในตะเวนไว้แล้วบ่
ของมาใกล้ๆเนาะซื้อในหมกตะเวนบ่แลยังแต่ใบยังอันนั้นน่ะเอาอยู่บ่ละใบน้อยๆสิก็ได้
จักนับเบิ่งดูฮอด 10อยู่บ่
ไปหน่อยกันเอา
เอาบ่
ต่อมูมัน
ยันว่าโมบ่ยันว่าเจ้าติหันนะมันน้อยเพราะว่า
อืม ขอแล้วให้ขอ
เอานับเบิ่ง เพราะว่ามันบ่ได้ถือเงินมาใกล้ๆเนาะนับเบิ่งดูหาจักพัน
ได้คลิปอยู่แล้ว
ได้บัก10บ่แฮงเลย
2 3 4 5
<laughs>
7 8 8 บาท
บ่สิ
<laughs> บ่สิ
เบิดแล้ว
เด้สิได้เบิ่งแต่เว้นเบิดแล้ว
ใช้อันแนวแต้มคิ้วแต้มนั่นเก็บไว้เด้อยังออกคักอยู่บ่ คือแบบลองเบิ่ง
แต้มให้เบิ่งแหน่ติ
จักผู้ใดลืมนี่ไปในหัวเฮือนฮะ ตะกี้ว่าของอีเกี้ยงสีระบายรูปภาพบ่
สิได้กลับป้าแล้วบัดนี้ คือเสียงรถมาจักว่ามีผู้มาหลิ้นนำบ่จัก
มีผู้อยากมาลิ้นนำบ่จักแหล้ว
ฮะ โอ้หันนี้แม่นอะไรขอยสิได้กลับปะก่อนเด้อ มาแต่โดนแล้ว เจ้าสิให้เพิ่นแต้มให้เบิ่งก่อนบ่
หาบ่เห็นครับ
อ่าน
อ้าวตกตารางมาจักค่ะ
อันใด สีแต้มเมื่อกี้นี่นะ
ออกยังออกคักๆเลย
อัน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เด้
เออเก็บไว้นั่นแหละ
อันเด้
มาถ่ายยะ
ชื่อ จักเขาชื่อแสดงเนาะ
แต้มงามอยู่ดอก
โอเคโอเคอ่ะกลับก่อนเด้อเอ้ยกลับก่อนเด้อ
เอาลง TikTok ไงเด้อ
ฮะ
ลง TikTok แน่วะ
ลง TikTok
อยากลง TikTok พร้อมโอ้
ก็ ร้องเพลงเด้อ
ร้องเพลงอีก
เอามาเมื่อหน้าแล้วร้องเพลงสู่ฟังเนาะโอเคอ่ะกลับก่อนสบายดี
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็สวัสดีนำเด้อพี่น้องเด้อทางต่างประเทศเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอยู่ทาง บ้านโคงใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ พอดี มาหาทางครอบครัวน้องเต้าแล้วก็แวะมาทางครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งพี่น้องเนาะนี่ก็ยังบ่ฮู้ชื่อเสียงเพิ่นก็สิได้แวะเข้าไปทักทายเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย โดยเนาะมาไปกันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อบ่เสียเวลาพี่น้องเอ้ยขออนุญาตขึ้นเฮือนแหน่เด้อ สบายดีแม่
สบายดี
น้องเพิ่นก็เว้าได้อยู่บ่
ได้ค่ะ ยังบ่ทันได้รับแขก
โอ
โอ้
ว่าได้แต่นำแม่
้ เว้าน้ำแม่เว้าได้อยู่เนาะ
ได้
เออเอาบ่ต้องย้านเอื้อยเด้อ <laughs> อายุเพิ่นได้จักปีแล้วแม่
25
25 ปี ชื่อเพิ่นชื่อน้องสาบ่
โดย
โอ้
เห็นแต่ได้คลิปดอก
น้องสาเห็นในคลิปอยู่บ่ต้องย้านก็อย่าเด้อ เพิ่นอ่านเบิ่งทรงเพิ่นคือสิย้านคนหั้นนะเนาะ
คนบ้านเฮานี่แหละบ่ต้องยาก
เฮาก็อยู่บ้านป่าหวาย
โดย
เป็นน้องสาวบ่สุขกันเด้
โดยโดย
<laughs>
อาการของเพิ่นนี่ก่อนสิเป็นก่อนสิอันนี้
อาการของเพิ่น แต่บิดแต่เข้าก็เพิ่นตกเฮือนแต่ก่อน
โอ
โอ้้ตกเฮือน
โดย
ประมาณจักปีก็ตอนนั้นนะ
ประมาณ10ปลายปีเนี่ยเพิ่นตกเฮือน
เอาเงินให้น้อง
ประมาณ10 กว่าปีเนาะ
ตอนนี้ได้ใส่อายุเพิ่นนะปัจจุบัน
25
25โอ้
ตอนนี้อายุเพิ่น 25
ก็หลายปีเติบเนาะ
โดย
สร้างเป็นเนาะตกเฮือนสูงอีหลี
ก็บ่สูงส่ำนี้ปานใดเนาะ
เฮือนเก่าบ่โอ้
แต่เรือนเก่าแต่ก่อน
ตกแต่เฮือนหลังเก่า
โดย โดย
เฮาก็ยังบ่เคยมาจักเทื่อเห็นอยู่ในคลิป
โดย
มันกระทบกระเทือนบ่อยเนาะกระทบกระเทือนเส้น
สูงอยู่บ่แม่
ก็สูงเติบอยู่
เออ
ปานพระประตูนี่แหละ
อันแต่ตกลงมาหั่นได้
ปานพระประตูโทรหานี่
ดินเป็นดินแข็ง
นั่ง โดย
เพิ่นก็รู้เรื่องภาษาอิหยังเราสื่อสารอยู่บ่
เอากินโลด แต่ก่อนนั้นบ่ได้รู้จักหยังเลย
เออ
เอาลงเอายาเพิ่นนี่แหละมากินก็ได้2มื้อ3มื้อนี่แหละ
เออ
ไคแน่
รู้สึ
โอ
ก้ไข้ขึ้น
ก็ถือว่าถูกเดะนี่
โดย
อันแบบที่ว่าไปกินยาอยู่ฝั่งไทยนี่บ่รู้สึกดีขึ้นน่ะ
โดย โดย
โอ้ อ่ะแม่อัน น้องสาวเพิ่นอันนั้นได้อยู่บ่
ยังบ่จักเอายังอยากอาย
ยังบ่จักหยังดอกเนาะ
อืม
อาการเพิ่น
ผมขอบใจเด้อ
โดย
ทำมาช่วย
โดย
เพิ่น
สุขภาพเข้มแข็ง
โดยมาเยี่ยมมาเยี่ยม
โอ้
แสดงว่าอาการเพิ่นนี่สิคล้ายๆแน่เนาะ
โดย
ขอบใจเพิ่นได้
พี่น้องเลยเนาะ
แล้วก็คนหน้าตางามจบเจือนะรูปร่างเนาะ เสีย
โดย
แต่กี้ก็บ่ได้เป็นหยังแม่นบ่
บ่ได้เป็นหยัง
ตกเรือนซื่อๆ
ตัวเพื่อนน่ะก็มันสิเชื่อมเข้ามาเรื่อยๆเด้เฮารักษาบ่ได้
อืมๆ แม่นถ้ารักษาใหม่ๆเพิ่นจะว่าสิดีอยู่บ่จัก
โดย
อันที่เพิ่นตกเฮือนทำอิฐน่ะบ่ได้พาเพิ่นไปหาหมอบ่
ไป
โอ้ไปเพิ่นก็ซักยาหยังหั้นแหละเนาะ
ซักยา เข้าสิลมให้
โอ้
อืมสร้างเป็นเนาะ
มันได้มาก็
คันสิเว้าแล้วก็เนาะกระทบกระเทือนแรงแน่นี่เนาะ
แม่น
ตอนไปตกที่บินในเขาอันนั้นบ่ได้กินจนฮอด7มื้อนะจึงได้กิน
อ๋อ
กินลงไปมันก็หักออก
อืมๆ
จนฮอดขวบจึงได้กินข้าวได้
เออ
อ๋อหลายมื้อ
ตอนมันสิเป็นน่ะ
อืมๆ
มันก็เชื่อมเข้า
ข้าวน้ำก็
ค่อยเสื่อมค่อยเปลี่ยนแปลงไปแม่นบ่
โดย
ทำอิฐนี่ก็ปกติเว้าอิหยัง
ได้เบิด
แต่ก่อนเรายังบ่ได้ตกเฮือนก็คือพวกคนเฮาปกตินี่แหละนี่เนาะ
โอ้ยไปกวดบ่ทันได้นะ
เข้าโรงเรียนเนี่ยป.3ฮอดป.3
โอ
ปีตกเฮือน้น่ะก็เลยย่าเด้อบ่ลงเลย้
โอ
เสียคนเนาะ
แต่รู้ตนเนาะ
เพิ่นก็พากินยาเนี่ยเพิ่นมาแล้วก็
ก็เลย ไคแน่
เพิ่นแต่งหน้าแต่งตาเพิ่นเองนะ
โอ้แต่ก่อนน่ะ
เออ <laughs>
บ่แต่งบ่
บ่ได้รู้จักหยังเลย
เอ
เอออันนี้รู้จักความแหน่จักหน่อย
อเอ้า คือเราเห็นในคลิปคือว่ามือเราคือกำเข้ากันบ่
แม่น
อาการนี่เป็นหนักไปหน้าคันเราบ่ไป
แบบอะ
หนัก
กวดเนาะอันนี้พอไปกินยาแล้วไคแน่
หนัก ตอนนั้น
คือได้แล้วก็นี่นะมือแล้วกำกิม
โดยเพิ่นก็
คือธรรมดาเลยเด้
ตอนนั้นนั่น ขี้เหี่ยวก็พร้อมเลยนะ
โอ้แต่ก่อนน่ะนะ
อืม
โดย
อ๋อ โดยโดย
แต่ก็บ่ได้รู้จักว่าสิคิดว่าเพิ่นสิฟื้นขึ้นได้ส่ำ
โอ้ยเนาะ
ตามแม่ติดตามอาการตลอดนี่หลังจากที่ไปกินยาฟังไทยนี่ถือว่า
นี้ก็ อาการดีขึ้น
อาการดีขึ้นแม่นบ่โอ
โดย
อาการดีขึ้น
้ โอ้
รู้จักว่าอยากแต่งอยากหยังเนาะ
โดย
โอ้ยเซาให้ในกลัวเนาะนาง
ดีใจนำเด้อซั่นเด้อ
ไปห้องน้ำห้องในก็ไปเองบัด
เออเด็กไปห้องน้ำห้องในเองก็ได้แล้ว
สำบาย
ดีแล้ว
แม่นบ่แต่ก่อนนี่บ่ได้เลยเนาะ
ค่อยหาย
บ่เฮาบ่เข้า
ค่อยหายค่อยดีไป
ดีแล้วดีแล้ว
ดีไวๆในกลัวเนาะนางเนาะ
โอ้ย
จักคนก็ลูกแม่ฮะ
6คน
หก
ผู้ชาย3หญิง 2
คน ผู้นี้เพิ่นคนที่เท่าใดก็
สุดท้าย
ผู้สุดท้ายลูกสาวหล่าโอ้ย
ลูกหลา โอ้ยเนาะ หลานว่าซั่นน่ะมันนี่นอน
หลาน นี่ก็หลานนี่ก็ได้
โอ้
เห็นอยู่ในคลิปนะแต่ก่อนอยู่นองท้องนาบ่คือว่าอยู่เถียงบ่
ลูกสาวหลาครับ
อยู่เถียงนา หาเข้ามาเฮือนวังสิหามื้อนี่แหละ
โอ
ไปหาหมอแล้วก็มาเพื่อนเลย
้
อยู่เฮือน
เพิ่นหาว
เพิ่นกินยานี่คือแบบมียากล่อมประสาทพร้อมแล้วนี่จึงหาวนอนนี่เนาะ
กินยาสิหาวนอน
เลย
แต่ว่าก็รู้เรื่องอิหยังธรรมดาอยู่บ่เว้า
ฮู้
โอ้
ฮู้ได้บัดนี้
เว้าได้แล้ว เว้าได้แหน่จักหน่อยเนาะ
เว้าได้ เลย
อาการนี่ถือว่าค่อยๆมาได้
นั่งอยู่นั่งอยู่นั่ง
ค่อยกินยาไปหายดีไปเรื่อยๆ
เห็นอยู่เฮือน สบายดี
เข้ามาแล้วแม่
กลับมานั่ง
บ้านเฮา
นี่นำกันนี่มาแล้ว
เข้ามาแล้วแม่หากะสิเข้ามานี่ได้
หากลับมาเข้ามาแล้ว
<laughs>
มาเยี่ยมน้องเพิ่นมื้อนี้
พอดีว่ามีทางอะนะ
บ้านใกล้เรือนเคียงอยู่หั้นแต่ว่าบ่ค่อยได้เข้ามาหาก็เลยบ่รู้ว่าหม้องใดเรือนแม่นหยังได้ยินเขาเจ้า
โดยโดย
ว่า น้องสาเด้คือบ่ไปเบิ่งแหน่ว่าไปถ่ายทำเลาแหน่ว่าซั้นเลาก็อาการหนักว่าซั้นเนาะ
โดย
ก็เลย
นักก็ดีแต่ก่อนนะ
ก็
แม่ก็จมลุกจมนั่ง
บุญหลายเนาะแม่เนาะมีผู้ใหญ่ช่วยเขามาเนาะ ช่วยเขามาแบบว่าเพิ่นชี้แนะเนียงทางให้ไปแบบนี้เนาะ
โดยโดย โดยโดย
โอ้ยดีแล้วบุญหลายแล้วบัด
หาวนอนบ่นะหาวนอนได้เลยเนาะ
โดย
เพิ่นกินยาได้เพิ่นก็กินยาง่ายอยู่บ่
ง่ายอยู่
โอ้ดีแล้วซั่น
เห็นง่วงเรื่อยเลยเห็นหาว 2-3 เทื่อแล้ว <laughs> ปิ้นข้างใส่แท้นาง
<laughs> บ่ย้านก็อย่าเด้อ
มวยหน้ามาใส่อั่นอ้ายหน่อยกว่าอยากเบิ่ง
แต่ ก่อนทางเต้ได้แต่ก่อนนั้นเฮาบ่ได้ปิดหน้าใส่จังนี้แต่อยู่เถียงนาน่ะ
อืม โอ
เออๆ
ไผ้มาก็หน้ามกเขาเจ
เลย
บ่ได้สนคนอยู่เลย
<laughs>
บ่ได้
ลูกสาวหล่าซำเนาะแม่เนาะ
ก็
โดย
ตาย อยู่ตนเพิ่น
โอ้ยหนามาเลยนะ โอ้ยหนา
อายบ่นาง
<laughs> อายบ่ล่ะ
อายบ่บ่อาย
ฮะ <laughs>
แต่ก่อนบ่ได้โอยได้หน้าใส่นะ
ค่อยดีไปน่ะ
เอออ่ะ
มีแต่ดี
พยายามอันน่ะเบิ่งคนหลายๆจังบ่ย้าน
ถูกเส้นถูกประสาทบ่หยังเดช่างเป็นเนาะ
ดิ้นนำหมู่นำคู่หลายๆ
จักสิแม่นหยัง
กระทบกระแทกกับเกี่ยวกับระบบประสาทเกี่ยวกับเส้นแน่นี่นะหลายอย่างได้นี่
โดย
อืมแม่นอยู่
นะ
เฮานะเฮาตกอู่เนาะเฮาตกอู่เดะตก เชือกขาดหั้นนะบ่แม่นนั่นดอกขี่สีไวๆนี่รถเชือกขาดรถตกลงรถ มึนเบิดหัวนี่ก็ตาก็ลายเบิ่ง
ก็สิ
ดีเท่าเราไปซักยาทันแล้วก็ ไปนอนก็ปิ่นลายวับๆๆสั่นบึบๆเลย
อันนี้นะ
สิแม่นแบบนั้นจังมันจะเป็นตาหากเนาะ
เออ
ทางแม่นี่เอาไปพร้อมบาทเลยบ่
แม่นเอออยากฮะ
เอาไป
เป็นวินอยากฮากพร้อมอยากอ้วกพร้อมแม่นอยู่
สิแม่นแค่นั้นมันจังกินหยังบ่ได้เนาะ
แต่ว่าเราตกสูงเด้นี่นะ
โอ้ยนี่เราตกสูง
เจ้าน่ะตกของต่ำ
เฮาสิ อู่ได้บ่อันศอกหนึ่งมันสูงนะ
ตกก่อนเอาหัวลงก่อนใช่ไหม
หั้นน่ะ
อ้าวอันนั้นน่ะกระแทกสมองแน่หลายอย่างหลายแนวเนาะ
หัวลงก่อน หัวกับเที่ยงโลดเนาะ
แต่รู้ตัว
แม่ก็ได้ชวนนะ
แสดงว่าอาการของน้องคนนี้
แต่กี้เพิ่นก็อายุเท่าใดก็
10 กว่าปี
13บ่
12 13 ปีนี่แหละเพิ่นตกนะ
ก็ยังน้อยเดะตอนนั้นเนาะ
ยังน้อยอยู่
โอ้ย โอ
ทางหมอ้เพิ่นว่าจังใดแม่อาการเพิ่นนี่เพิ่นบอกอยู่บ่ว่า บ่งมาตีมาพยาธิว่าเป็นพยาธิหยัง
เพิ่นคือว่าประสาท
โอ้เกี่ยวกับระบบประสาทคือกัน
เส้นประสาท
ก็ถือว่ายาเพิ่นที่วางให้นี่มากินแล้วนี่ถือว่าดีขึ้นเนาะแม่เนาะ
ดีขึ้น
โอ้ โดย
แต่ได้กินแต่2-3มื้อนี้รู้จักว่ารู้สึกว่ารู้จักความ
โอ
เออ้ ไม้ๆ
ตาม
มานี่
แม่นตามเฮาเบิ่งนี่ก็
โดย
แบบอาการของเราก็แบบ ซึ้งๆเพราะว่าแต่เก่านี่เฮาเบิ่งในคลิปก็แบบมาเนาะ
อืม
บ่ได้รู้จักหยัง
โกกเก็บได้มือเรากำแน่นเด้
อันนี้เต็งสาว
โอ้ถือว่าดีขึ้นพี่น้องเลยดีใจน้ำน้องเพิ่นเนาะ
เพิ่นเองเอื้อย โดย
เพิ่นแต่งหน้าเองบ่นี่
แต่งเอง
เออ <laughs>
ยาเพิ่นว่างให้นี่จักวันก็แม่
เดือน
เดือนหนึงแล้วไปต่อบ่บัดนี้
เดือน โดย
โอ้ มือเล็บอันนี้เพิ่นบ่ให้ตัดบ่เลยจังได๋
เพิ่นบ่ให้ตัด
โอ้
แต่ว่าเรารู้จักความอยู่เดะรู้จักว่าแบบอยากอั่น แต่งอยู่เนาะ
โดย
แม่
อืม เว้าบ่ได้จักดี้บ่บัดนี้
ได้อยู่ก็เว้านำแม่
เว้ากับแม่นี่เกลี้ยงคักอยู่บ่
เว้านี่เกลี้ยงบ่คือแบบออกช้าๆ
ก็แบบช้าๆแหละบ่ทันได้ไวปานใดแหละ
อืม
แต่ก่อนนี่เว้ากับแม่ก็บ่ได้เลยบ่
บ่ได้
โอ้ดีแล้วซั่นเนาะ
เพิ่นอยู่แต่เก่านี่เพิ่นเฮ็ดหยังอยู่นอนอยู่บ่
ตอน นอนอยู่นอนน่ะนั่ง
อืม
นั่งห้องใดก็ห้องนั้น
โดย
ไปไสก็บ่ได้ตอนอยู่นาน่ะ
เออ
แบบบ่จักแนวสิเฮ็ดเพิ่นน่ะ
อืม
พากันนั่งเบิ่งกันซื่อ
อื
บ่จักความ
โอ้ยเนาะ
ม
ผัว
โดย
แม่ก็เบิดปัญญาแล้วบ่จักความเฮ็ด
ก็เลยได้แต่เบิ่ง
เบิ่ง
แบบเวลาเพิ่น อยากกินข้าวกินน้ำนี่ก็ มีแต่ฮอดเวลาแล้วก็หาเพิ่นกินแล้วเนาะอยู่ทุ่งนาน่ะแม่นบ่
นี่เพิ่นเว้าบ่
หากินก็บ่กินนะ
เอ้า
ฮักป้าไว้แล้วมันตู้มันหยังนะบัดนั่นเป็น
ไปหากินเอง
หากินเอง
โอ้
เอ
แบบเฮาหาให้กินนี่ก็บ่กินอีก
อ
บ่กิน
โอ้
โอ้ยเนาะ
ถ้าฮอดยามเพิ่นจะไปกิน
ถ้าฮอดยามเพิ่นอยากแล้วเพิ่นจะไปหากินเอง
ไปก็ไปบ้าไปแล้วตอนนั้นเพิ่นยัง
เอามาฮอดนี่แล้วก็เฮาก็สิได้ขอตัวกลับแล้วบัดนี้ <laughs> ไว้มาเยี่ยมยามทั้งน้องเพิ่นนี่แหละเนาะ
สบายดี
โดยให้อยู่ดีมีแฮงเด้อให้หายไวเด้อล่ะเด้อน้องสาเด้อ
โดยสบายดี หายไวนางเอ้ย
นี่ผู้มาเยี่ยมมายามก็ให้สุขภาพแข็งแรงเด้อ
เออ
โดยสาธุคือ
เพิ่น หาเงินหา
สาธุ
กัน
คำหาร่ำหาด้วย
เออ
โดยสา
ขอให้ช่วงให้เซาไวๆน้องสาโอ้ยรู้ตนเด้เนาะ
ให้ดีให้เศร้าเด้อล่ะเด้อ
สบายดี
กินยาให้ถึกให้อันนั้นแหละกินเห็ดกินยาลงไปก็ให้ดีให้เศร้า
อืม